สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท CIVIL INTERTRADING จำกัดนะคะ ก็จะมาสอนวิธีการประกอบตู้อเนกประสงค์นะคะ รหัสเป็น FC803B นะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการประกอบนะคะ ก็จะมีในส่วนของคัตเตอร์ ค้อนยาง แล้วก็สว่านนะคะ พอเราแกะกล่องแล้วนะคะ ในกล่องอะค่ะเขาก็จะมีแผ่นไม้มาให้นะคะ แล้วก็มีเป็นอะไหล่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าในถุงเนี่ยค่ะเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ ในกล่องนะคะเขาก็จะมีนะคะ ในส่วนของน็อตมาให้นะคะน็อตแต่ละประเภทอะค่ะเขาก็จะมีตัวอักษรบอกนะคะ อันนี้ค่ะเป็นหมุดไม้ตัว A นะคะ เป็นตัว A อันนี้เป็นสลักเกือกม้าเนี่ยค่ะตัว B นะคะ อันนี้เป็นสลักเหล็กนะคะตัว C แล้วก็มีน็อตนะคะตัว D ให้ แล้วก็จะมีอุปกรณ์นะคะ อันนี้เป็นขา เป็นบานพับอะค่ะ แล้วก็เป็นมือจับ เป็นลูกกุญแจนะคะ แล้วก็มีคู่มือมาให้นะคะ ในคู่มืออะค่ะเขาก็จะมีบอกนะคะว่าน็อตแต่ละประเภทอะค่ะให้มากี่ตัว แล้วก็แผ่นหมายเลขอะไรอะค่ะอยู่ด้านไหนแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาเริ่มจากการตอกหมุดนะคะ กับใส่สลักเกือกม้านะคะ วิธีการใส่นะคะ ให้ลูกค้าสังเกตตรงนี้นะคะ จะมีสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ ให้หันออกมาด้านนอกรูแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็กดลงไป นี่นะคะ แล้วก็ข้างๆกันนะคะ จะเป็นอันนี้นะคะ ใส่สลักไม้นะคะ ใส่หมุดไม้นะคะ เข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ค้อนตอก นะคะ เข้าไปแบบนี้นะคะทำแบบนี้ค่ะ ให้ครบทุกแผ่นเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้ครบทุกแผ่นเลยนะคะ ส่วนแผ่นไม้แผ่นไหนนะคะ ที่ไม่ต้องใส่สลักเกือกม้านะคะ ก็ใส่หมุดไม้นะคะ ไปที่ด้านแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แผ่นไม้นะคะ แผ่นที่เราจะใช้จะเป็นแผ่นไม้หมายเลข4นะคะ แล้วก็เป็นแผ่นไม้หมายเลข6 2แผ่นแบบนี้นะคะ แล้วก็น็อตที่จะใช้ยิงอะค่ะ จะเป็นน็อตตัว D นะคะ วิธีการยิงนะคะ ให้นำแผ่นหมายเลข4นะคะ หงายขึ้นนะคะ ให้ลูกค้าสังเกตนะคะ ที่แผ่นไม้มันจะมีรูตรงนี้ค่ะ แต่อีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ จะไม่มี เนี่ยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นร่องนะคะ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ จะมีเป็นอันเนี้ยค่ะ เนี่ย สลักเกือกม้ากับมีรูอย่างเงี้ยค่ะ ให้เอาแผ่นหมายเลข6อะค่ะ มาวาง ให้ตรงรูมาร์กนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้น็อตยิงลงไป นะคะยิงให้จมลงไปข้างล่างแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะทำทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ต่อไปนะคะ แผ่นที่เราจะใช้ยิงนะคะ จะเป็นแผ่นหมายเลข1กับแผ่นหมายเลข2นะคะ แล้วก็จะเป็นน็อตตัว C นะคะ ตัวนี้นะคะ วิธีการยิงนะคะน็อตตัวนี้ค่ะ ให้ลูกค้าค่ะ ยิงมาที่ยิงแค่สุดเกลียวนี้พอนะคะ ยิงไปที่รูเล็กอะค่ะ ตรงเนี้ยที่แผ่นไม้อะค่ะ เขาจะมีรูใหญ่กับรูเล็กแบบนี้ค่ะ ให้ลูกค้าค่ะ ยิงไปที่รูเล็ก เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็1แผ่นนะคะ จะมีทั้งหมด4ที่ 1 2 3 4 2แผ่นก็จะมีทั้งหมดอะค่ะ8ตัวแบบนี้นะคะ ยิงให้ครบทุกที่เลย ต่อไปนะคะ เราจะใช้แผ่นหมายเลข2นะคะ กับแผ่นหมายเลข4นะคะ มาประกบใส่กันนะคะ วิธีการใส่อะค่ะ ลูกค้าให้ลูกค้าดูตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้จะมีรูใหญ่นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ จะเป็นรูเล็ก ตรงนี้ค่ะให้นำในส่วนของรูอันนี้ค่ะ ฝั่งนี้เข้ามาใส่ในรูฝั่งนี้นะคะ แล้วก็หมุดไม้อะค่ะ จะต้องตกตรงกับอันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ทีนี้ก็ใส่เข้าไปที่อันนี้ แล้วก็สังเกตนะคะ ว่าร่องตรงนี้ค่ะ จะต้องตรงกัน นะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วเสร็จแล้วด้านหลังนะคะ ให้ลูกค้าค่ะ ขันล็อกที่ตัวสลักเกือกม้าของเรานะคะ ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ เวลาขันนะคะ ลูกค้าให้ขันแค่พอตึงๆมือมาพอนะคะ ยังไม่ต้องขันแรง ถ้าขันแรงน็อตตัวนี้ค่ะ มันจะระเบิดนะคะ ชิ้นไม้เราจะเสียหายได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้แผ่นไม้หมายเลข5นะคะ หมายเลข7นะคะ แล้วก็จะมีแผ่นพื้นหลังแผ่นบางแผ่นนี้ค่ะ1แผ่นนะคะ วิธีการใส่นะคะ เราจะใส่ในส่วนของแผ่นพื้นหลังไปก่อนนะคะ ใส่ให้ตรงกับร่องนะคะ ร่องตรงนี้ค่ะ กับด้านข้างอะค่ะ แบบนี้ให้ตรงกันนะคะ แล้วก็ นำแผ่นนะคะ หมายเลข7มาใส่ตรงรูตรงนี้ค่ะ เวลาใส่นะคะ ให้หันด้านที่เป็นปิดลายอย่างเงี้ยนะคะ ออกส่วนอีกด้านหนึ่งอะค่ะ ไว้ข้างใน แล้วก็นำแผ่นหมายเลข5นะคะ มาใส่ด้านข้าง นะคะ ใส่ให้ร่องนะคะ ตรงกับหมุดไม้นะคะ แล้วก็ข้างล่างอะค่ะ ตรงแบบให้สนิทกันแบบนี้นะคะ แล้วก็แผ่นหลังอะค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ นะคะ ขยับให้ ชิดกัน แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้น็อตนะคะ ตัวดีนะคะ ยิงด้านข้างนะคะ อันนี้เราก็จะขันล็อกไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำแผ่นหลังอะค่ะ มาใส่นะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็จะนำนะคะ ในส่วนของแผ่นนะคะ แผ่นเบอร์1นะคะ มาใส่ด้านบนนะคะ เวลาใส่อะค่ะ ให้ดูด้วยนะคะ ว่าให้รูตรงนี้ค่ะ ด้านบนนะคะ ตรงกับด้านล่าง แล้วก็หมุดไม้ตรงนี้ค่ะ ต้องตรงกับรูด้านบนนะคะ แล้วก็ร่องแผ่นหลังอะค่ะ จะต้องตรงกับร่องของแผ่นไม้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะขันล็อกนะคะ ล็อกให้ครบทุกด้านนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของท็อปบนนะคะ เราจะนำในส่วนของเนี่ยนะคะ สลักเหล็กตรงนี้นะคะ มายิงนะคะ ที่รูเล็กนะคะ เนี่ยค่ะ 1แผ่นไม้จะมีทั้งหมด4ตัวนะคะ ก็ใส่ให้ครบทั้ง4ตัวเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตั้งในส่วนของตู้เราขึ้นนะคะพอตั้งขึ้นนะคะ เราจะนำในส่วนของแผ่นไม้นะคะ หมายเลข7นะคะ มาใส่ตรงร่องตรงนี้นะคะ ให้รูตรงกับตรงนี้ค่ะ นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็นำในส่วนของท็อปบนนะคะ มาใส่ ด้านบน วิธีการใส่นะคะ ก็ให้ดูให้ตรงเหมือนเดิมอะค่ะ ให้อันนี้ค่ะ ตรงกับรูด้านล่าง หมุดไม้ตรงกับด้านบน นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไล่นะคะ แผ่นหลังนะคะ ให้ตรงร่องทั้งหมดนะคะ พอสนิททั้งหมดแล้วค่ะ เราก็จะขันล็อกนะคะ เนี่ยค่ะ ขันล็อกให้ครบทุกด้านเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ในส่วนขานะคะ ขาเขาก็จะมีมาให้ในถุงนะคะ เป็นน็อตตัว E อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีเป็น พลาสติกแบบนี้นะคะ วิธีการใส่อะค่ะ ลูกค้าให้ใส่เข้าไป ด้านข้างแบบนี้ค่ะ ค่ะพลาสติกอันนี้ค่ะ ที่เป็น2รูค่ะ จะอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็อันนี้จะอยู่ด้านนอกแบบนี้ เนี่ยค่ะ ใช้น็อตยิง ตรงนี้เขาจะไม่ได้มีรู mark มาให้นะคะ ลูกค้าก็สามารถยิงเข้าไปได้เลย นะคะยิงแบบนี้ให้ครบทั้ง4ที่นะคะ 1 2นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ 3 แล้วก็4ค่ะ จะเป็นการใส่บานพับนะคะ บานพับอะค่ะเขาก็จะมีน็อตมาให้นะคะ เป็นน็อตตัว F แบบนี้ค่ะ เวลานั้นนะคะ เราก็เอาบานพับอะค่ะมาวางในร่องแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วค่ะใช้น็อตยิง ตรงนี้เขาจะไม่ได้มีรู mark มาให้นะคะ ลูกค้าก็สามารถวางกดไปแน่นๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยิงเข้าไปได้เลย เนี่ยค่ะ ยิงอย่างเงี้ยค่ะ ให้ครบทุกร่องเลยนะคะ 1 2 3 4 4 อันแบบเนี้ยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนการใส่ในส่วนของบานประตูนะคะน็อตที่เราจะใช้ยิงนะคะเขาจะให้มาในถุงนะคะ อันนี้เป็นน็อตตัว F นะคะ เวลายิงนะคะ เราจะยิงแค่อย่างละตัวก่อนนะคะ ยิงข้างบน1ตัวนะคะ แล้วก็ข้างล่าง1ตัวแบบนี้ค่ะ เพื่อที่เวลานั้นนะคะ เราจะมาปรับบานได้นะคะ ตรงนี้ค่ะเขาจะมีรู mark มาให้นะคะ ให้วางไปที่รู mark ได้เลยนะคะ ยิงอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งสองฝั่งก่อนนะคะ อย่างละตัวก่อนค่ะ นะคะแบบนี้ ทั้งสองฝั่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ในส่วนของมือจับก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้ลูกค้านะคะ ถอดน็อตตรงนี้ค่ะ ออกมาจากมือจับก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำเนี่ยค่ะ มือจับนะคะ มาใส่ วิธีการใส่อะค่ะน็อตอะค่ะจะอยู่ข้างด้านในนะคะ มือจับจะอยู่ด้านนอก นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ยิง นะคะแบบนี้ ทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ แบบนี้ ตอนนี้นะคะ ให้ลูกค้าดูประตูของเรานะคะ ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะร่องนะคะยังจะห่างอยู่นะคะ แล้วก็ข้างบนตรงนี้ค่ะ จะมีความสูงที่ไม่เท่ากันนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ วิธีการปรับนะคะ อย่างแรกนะคะ เราจะปรับความสูงต่ำก่อนนะคะ ความสูงต่ำอะค่ะ ให้ลูกค้าดูตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงน็อตตรงนี้ค่ะ มันจะมีตรงบานพับอะค่ะ จะสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ ถ้าตรงนี้ค่ะต่ำเกินนะคะ เราก็จะเลื่อนขึ้นนะคะ เวลาปรับอะค่ะ ปรับทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ นะคะ เราดันขึ้นอย่าเพิ่งนะ แป๊บนึงเอาปล่อยลง เนี่ยค่ะ ดันขึ้น เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ เขาจะเลื่อนได้ แล้วเราก็พอปรับความสูงขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็ ขันลง นะคะ แล้วก็วิธีการปรับความห่างของบานประตูนะคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาจะเป็นการหมุนประตูเข้านะคะ แต่ถ้าหมุนออกอะค่ะ จะเป็นการ ถอยบานประตูออกนะคะ เวลาปรับอะค่ะเราก็ค่อยๆปรับนะคะ ปรับทั้งข้างบนนะคะ แล้วก็ทั้งข้างล่างนะคะ ปรับทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างก่อน แบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะร่องก็จะค่อยๆชิดเข้ามาเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ นะคะตรงนี้เราก็เริ่มจะสนิทเข้ามาแล้วนะคะ นะคะ แบบนี้ นะคะ ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะแล้วก็ด้านประตูค่ะก็จะสนิทกันแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการใส่ตัวล็อกในส่วนของบานประตูนะคะ ตัวล็อกตรงนี้ค่ะเวลาลูกค้าใส่อะ ตรงนี้ค่ะมันต้องปิดประตูอะค่ะแล้วก็กะขนาดเพราะเขาจะไม่ได้รูไม่มีรู mark มาให้นะคะให้ลูกค้าค่ะวางทาบไปแบบนี้นะคะแล้วก็ดันตัวล็อกอะค่ะขึ้น แบบนี้ค่ะแล้วก็ปิดประตูเข้ามานะคะพอปิดประตูอะค่ะให้เราอะค่ะนำในส่วนของมือค่ะ กะขนาดไว้ว่าล็อกของเราค่ะเราจะล็อกประมาณไหนนะคะ ทีนี้เราก็ จับไว้นะคะแล้วก็ถอยออกมา ว่าความสูงของเราอะค่ะจะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้น็อตยิงนะคะ ตรงนี้เขาจะไม่ได้มีรู mark มาให้นะคะให้ลูกค้าค่ะกะให้พอดีนะคะกับที่ตู้ที่เราจะล็อกอะค่ะ นะคะแล้วก็ยิง ตรงนี้จะยิงน็อต2ตัวนะคะ นะคะอันนี้ก็จะล็อกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยิงน็อตข้างล่างด้วยค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการใส่กุญแจนะคะเราก็จะนำกุญแจนะคะออกจากตัวกุญแจก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่นะคะกุญแจออกมาด้านข้างนะคะ ให้ตรงนี้ค่ะที่เป็นอันนี้ค่ะตัวล็อกอะค่ะออกมาด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่แหวนค่ะใส่แหวนกุญแจนะคะ ด้านนอกแบบนี้ นะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะยิงน็อต ยิงแบบนี้ค่ะให้ครบทั้ง4ตัวเลยค่ะ พอระดับได้นะคะเราใส่บานประตูตัวล็อกเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมายิงในส่วนของน็อตที่เหลือนะคะที่บานพับ นะคะยิงแบบนี้นะคะทั้งสองข้างเลยนะคะ ตอนนี้นะคะตู้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ